สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่5ตุลาคมโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่5นะหงแดงมองว่าเบียด คู่ขี้นะถึงดีกาทุกคู่เลยไม่มีห่าง ส่วนมวยรอบปูนเสือให้ FC ทักเข้ามาจะต่อยกันที่ไหนวันไหน ลงตัวแล้วนะ FC ต่อยวันที่26ตุลาคมนะ ที่ช่อง7ชิงที่ช่อง7นะ FC ไม่ได้ไปชิงที่ไหนชิงที่ช่อง7คู่ชิงเนี่ยอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์เจอกับยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออน112นะ FC น้ำหนัก ยังไม่เป็นที่แจ้งมาแต่ที่แน่ๆก็คือเอาในเบื้องต้น112ส่วนมวยไทย7สีอาทิตย์ที่5วันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทย7สีล้วนๆทั้ง4คู่เบียด วันนี้มาพร้อมคอนเทนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมโดยหงแดงชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ อาทิตย์ที่28กันยายนนะหงแดงมีคอนเทนต์ให้ FC ได้ร่วมสนุก ใครทายถูกก็รับกางเกงไป คอนเทนต์ง่ายมากเลยคู่เอกเด่นเจอเพชรสังวานมองว่าใครจะได้รับการชูมือ ถ้าเด่นก็กด1ถ้าเพชรสังวานก็กด2ปรากฏว่าคนที่ได้กางเกงนะเป็นคนบ้านเดียวกันกับหงแดงเป็นคนอำเภอบัวเชษ หงแดงเรียนอยู่บัวเชษนะโรงเรียนบัวเชษวิทยาเป็นลูกศิษย์บัวเชษวิทยารุ่น2ปรากฏว่าคุณเดือนชื่นบานได้กางเกงไปใน FC เป็นคนอยู่บ้านเป็น FC ที่อยู่บ้านโนนสังนะ ตำบลบัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ได้กางเกงหงแดงส่งไปให้แล้วนะ FC หงแดงส่งกางเกงไปให้แล้วถ้าได้รับก็ นุ่งนะนุ่งกางเกงมวยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้หน่อย น่าจะโชว์ว่าได้รับจริงส่งไปให้จริง ส่วนอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้อยากแจกอีกเหมือนเดิม เป็นคำถามที่ง่ายมาก มวยไทย7สีอาทิตย์ที่5บังคับเลยนะมีน็อกไหม ถ้าน็อก น็อกคู่ไหน นะ FC บังคับเลยนะ มีน็อกไหม น็อกคู่ไหน เอายากขึ้นมานิดหนึ่งนะ อยากให้นะวันนี้มีเสื้อแจก เสื้อสวยมากเป็นเสื้อโปโลนะ FC ของข้างหลังเป็นมนต์พระรามเป็นเสื้อโปโลไซส์ XL สวยมาก พี่หลวงให้มา หงแดงก็เอามาแจก FC นะทายเข้ามาทักเข้ามา อาทิตย์ที่5ตุลาคม น็อกคู่ไหนน็อกยกไหนยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะเพื่อจะรักษาเชือกตรงนี้ให้นานที่สุด <laughs> จะได้ไม่แจกบ่อย <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะ FC เอาอย่างนี้เลยนะ ร่วมสนุกกันเข้ามา โอเคนะมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ผ่านมา ถ้าเกิด FC ได้ติดตามคอนเทนต์แรกๆที่หงแดงออกไป ถ้าไม่เปลี่ยนนะไม่เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นนะบทวิเคราะห์หงแดงนี่เข้า4คู่เลย คู่หนึ่งก็ให้อยู่ไปที่นี่เลยนะคู่หนึ่งก็ให้อยู่ไปที่ มรกตดำ ส่วนคู่สองก็ให้ไปอยู่ที่กัปตันพอแต่ไปเห็นหน้างานโอ้โห ปรากฏว่าทีมนี่ใหญ่กว่ามาก ขณะที่เพชรนิพนธ์ก็ใหญ่ก็ลอยกว่า เชียร์มวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าอาจารย์พิษณุบอกปรากฏว่าวันนี้เชียร์มวยตัวใหญ่ดับ <laughs> ประมาณนั้นไม่ว่ากันนะ FC ไม่ว่ากัน เราพยายามทำข้อมูลมวยที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุดเพราะว่ามวยไทยเจ็ดสีเนี่ย ข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ย FC สามารถจับต้องได้นะ FC หลอกลวงไม่ได้เลยข้อมูลแต่ละอย่างที่ออกไปเนี่ยต้องจับต้องได้ เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่5มาที่คู่หนึ่งนะ FC คู่หนึ่งเนี่ย ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงเจอกับเลิฟอินภูทานรีสอร์ท127นี่ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของนักสู้จากแดนใต้นะ ฉัตรชัยน้อยนี่20จากสงขลาซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรขณะที่เลิฟอินเนี่ย21จาก นครศรีธรรมราชซ้อมอยู่สภูมิพัฒน์ ฟอร์มล่าสุดนะฉัตรชัยน้อยเนี่ยชนะขุนโด่งสอแสนรักชนะฮาดิษสอจิตสนองชาติ ชนะ ฉลามเพชรสอราชภูมิ ขณะที่เลิฟอินนี่เลิฟอินชนะน็อกยกหนึ่งเด่นภูสิงห์สอศรีสวัสดิ์ แพ้ น็อกยกหนึ่งจีอันเปาโล ไอโคปิโน สุดท้ายนะ ชนะน็อกยก3ขุนโด่งสอแสนรัก มวยคู่นี้นะ จังหวะฝีมือนะด้วยกันทั้งคู่เลยเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3เป็นมวยวงนอก นอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยที่ใต้แล้ว เลิฟอินดูดีกว่านะแต่ปัญหาของเลิฟอินคือ หายไปนานมาล่าสุดนี่อาจจะชนะน็อกนะโชว์ฟอร์มสวย วันนั้นสับศอกขวานะ ขุนโด่งหล่นหลับในยกที่3ขณะที่ฉัตรชัยน้อยเนี่ยเป็นมวยขวาแข้งขวานะแต่ปัญหาของฉัตรชัยน้อยก็คือ ติดหล่อนิดนึงอ่ะ พี่แขกอบรมมาเป็นอย่างดีนะพี่แขกเมื่อก่อนนี่ติดหล่อนะโอ้โหขึ้นมาเนี่ย ฝีไม้ลายมือเป็นต่อเข้าบานแพ้น็อกไปอย่างนั้นแหละติดหล่อปรากฏว่าได้รับการปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เลิฟอินนี่เลิฟอินเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าแต่ปัญหาของเลิฟอินหายไปนาน มวยคู่นี้ขวาชนขวานะแข้งขวาหมัดขวาเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3เลิฟอินนี่มีลูกทำลายจังหวะเช่นลูกถีบ ทำได้ดี วันนี้มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยนะ ซ้อมอยู่ทีมงานคนจัดวันนี้ฉัตรชัยน้อย จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่างเลิฟอิน เบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ถือว่าเป็นคู่มวยล้างตา เคยเบียดชนะกันมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะ PPTV 36ถ่ายทอดสด ฟ้ามงคลสอโชคมีชัยหรือสารฝันกีฬานาทวี วันนี้เจอกับยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วนะ หรือว่าชวัชรพลคนเดียวกัน124มวยคู่นี้เป็นฟ้ามงคลเคยเบียดเฉือนชนะมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยโอ้วันนั้นเบียด ชนะแบบเฉียดฉิว2-1 เสียง ฟ้ามงคลเนี่ย18จากสงขลานะซ้อมอยู่สอโชคมีชัยขณะที่ยอดมงคล22จากประจวบนะซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้ว3ฟอร์มล่าสุดฟ้ามงคลนี่แพ้ กลยุทธ์สวนน้ำทานคีรี ชนะน็อกยก2ยอดชนะศึกก้อยบางคอแหลมสุดท้ายชนะยอดมงคลปอเพชรไข่แก้ว ขณะที่ยอดมงคลเนี่ย แพ้น็อกยก4เพชรคีรี ป๋องเซเว่น แพ้น็อกยก2อินทนนท์สอสุนันท์สุดท้ายแพ้ฟ้ามงคลสอโชคมีชัย เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยวงนอกนะเป็นมวยวงนอกแข้งขวานี่จัดหนักแรงขาแรกขาลุยด้วยกันทั้งคู่ ฟ้ามงคลนี่ขวา นอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมเดินเบียดเดินชน ขณะที่ยอดมงคลเนี่ย ขวาเหมือนกัน รุกรับเก่งแข้งขวา ซ้ายหน้าจัด เหลี่ยมดีนะเหลี่ยมเชิงดี มวยคู่นี้วันนั้นฟ้ามงคล ชนะด้วยคะแนน2-1นะเบียด ยอดมงคลก็บอกว่าตัวเองชนะ โดยเฉพาะยกสุดท้ายเนี่ยเตะแต่แถบ เกือบจะข้างเดียว ครบ5ยกรวมไปให้คะแนนฟ้ามงคลชนะวันนี้มาล้างตาอีกครั้งหนึ่งที่ช่อง7มวยคู่นี้ หงแดงมองว่าเบียด แต่วันนี้มาต่อยที่ช่อง7หงแดงมองว่าฟ้ามงคลสอโชคมีชัยเนี่ย เขาเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าถิ่น นะฟ้ามงคลนี่หงแดงมองว่าเป็นเจ้าถิ่นขณะที่ยอดมงคล วันนี้มาเยือน วันนี้สภาพแวดล้อมบรรยากาศหงแดงมองว่าฟ้ามงคลเนี่ย ดูว่าคุ้นเคย วันนี้ฟ้ามงคลจะเบียดเฉือนชนะยอดมงคล ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง เบียดเบียดนะแล้วก็สนุกมาก มาที่ รองคู่เอก รองคู่เอกแสนวริศ เบนซ์พระราม2วันนี้เจอกับ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล125 แสนวริศเนี่ยนะ21จากชำนิบุรีรัมย์ ขณะที่เด่นพยัคฆ์เนี่ย22จากสตูลนะซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร ส่วนแสนวริศซ้อมอยู่สประสบโชคนะ แสนวริศล่าสุดเนี่ยแพ้ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะไอยรากระป๋องลิงกี้แพ้น็อกยก3จอร์ด ผ้าเบรกคอมแพค ขณะที่เด่นพยัคฆ์เนี่ยสวยมาก ชนะตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ ชนะน็อกยก5เพชรตะปีพียูผ้าใบเข่าลอย ชนะน็อกยก2ไกรทองพียูผ้าใบช่อง7ฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3อาวุธคม แสนวริศเนี่ยขวาแข้งขวา ขวางหน้าแทงเข่าในเหนียวแน่นถือว่าครบเครื่อง ขณะที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ย แข้งขวาหมัดขวาศอกคมเตะก้านคอเก่งอาวุธเยอะหลากหลายจอมยุทธท่ายาก มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ วันนี้มองว่าเด่นพยัคฆ์อาวุธเนี่ยคม นะอาวุธคม หลายไฟที่ผ่านมาเนี่ยน็อกด้วยศิลปะแม่ไม้เตะก้านคอเข่าลอยเนี่ยโอ้โห กวาดเงินศิลปะแม่ไม้เนี่ยเข้ากระเป๋าไปหงแดงมองว่า ไม่ต่ำกว่า 90,000 นะหงแดงมองว่ามี3ครั้งแหละอย่างน้อยๆนะ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ ชอบไปที่หลากหลายครบเครื่อง วันนี้เด่นพยัคฆ์ จะชนะแสนวริศลุ้นนับน็อกFC นี่นะคู่3มีโอกาสลุ้นนับน็อกนะ มีโอกาสลุ้นนับน็อก ทายคู่3ก็ได้นะไม่ได้ห้ามนะ นี่คือรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีมาถึงคู่เอก คู่เอกเนี่ย ยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้ เจอกับอีสานเหนือโชติบางแสน133ยอดอีที24นะจาก101ขณะที่อีสานเหนือนี่22จากกาฬสินธุ์นะ ยอดอีทีดีล่าสุดชนะประตักเอกเทพภากินชนะ9ล้านสอเทียนโพ ชนะใจเพชรสิงห์มาวิน ขณะที่อีสานเหนือนี่แพ้เดโชปบุรีรักวันแพ้เดโชปบุรีรักวันชนะนอกยก2โฟกัสนายกสร้อยเวียงยองลำพูน วันลุมพินี มวยคู่นี้ยอดอีทีนะ ขวาเข่าในอาชีพ โหดขาแรกขาลุยขณะที่ อีสานเหนือนี่เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดขวานี่หนักแรง มวยคู่นี้นะมีโอกาสนับน็อกได้นะ FC อีสานเหนือเนี่ยเขาเป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดเป็นมวยมีนาทีทองขณะที่ ยอดอีทีเนี่ยเข่าในเข่าแหลมแทงเจ็บ มวยคู่นี้เป็นการดวลกันระหว่างเข่าแหลมแทงเจ็บไฟเตอร์แล้วก็คู่ต่อสู้ก็ไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัด เป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้มวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่ยอดอีทีนะ วันนี้1 2 3ไม่พลาดหลับหล่นนะ หรือว่า เอาหมัดไปจูบศอกเอาคางไปจูบหมัด คู่ต่อสู้วันนี้ ยอดอีทีจะชนะ อีสานเหนือโชติบางแสน นี่คือมวยไทย7สี อาทิตย์ที่5ตุลาคมโดย Hongdangsurin วันนี้ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะวันนี้ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ชอบไปที่อาวุธ เยอะหลากหลายคม นะคม วันนี้ลุ้นนับนอก ชอบหนึ่งชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล นี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองวันนี้นะยอด ETD ยอด ET กระเป๋าลิงกี้ วันนี้มวยคู่นี้1 2 3ไม่หลับไม่หล่น4 5ยาวๆนี้ มองว่ายอด ET เสียบแทงเสียบแทง วันนี้ ยอด ET จะชนะอีสานเหนือโชติบางแสนนี่คือชอบสอง ส่วนชอบสามวันนี้ เบียด หงแดงชอบไปที่ฟ้ามงคล ชอบไปที่ เจ้าถิ่นนะ ขาแรกขาลุย วันนี้หงแดงมองว่าคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมสภาพบรรยากาศ วันนี้ฟ้ามงคลจะชนะยอดมงคลปอเพชรไข่แก้ว ย้ำแค้นนี่คือชอบสาม ส่วนชอบสุดท้าย โอ้โหก็ต้องฉัตรชัยน้อย อาจจะออกรูปหล่อไปนิดนึง แต่ก็ยังชอบนะที่ อาวุธค่อนข้างที่จะเยอะหลากหลาย อาวุธนี่คมเลยแหละฉัตรชัยน้อยวันนี้ แต่ถ้าเก๋ามองว่าเป็นรองแต่วันนี้หงแดงมองว่า ด้วยความสดนะ เคลื่อนไหวใน กรุงเทพบ่อยกว่า วันนี้ฉัตรชัยน้อยจะชนะเลิฟอินผู้ทานรีสอร์ทนี่คือชอบสี่ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่5ตุลาคมโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ FC วันนี้เวลาหมด ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ